จังหวัดอุดรธานีจัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัด และปรับมาตรการหลังสบคมีประกาศปรับปรุงคำสั่ง โดยมีนายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุม นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดอุดรธานี พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รายส่วนใหญ่เป็นเชื้อโอมิครอน เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นต่อเนื่อง ลักษณะติดเชื้อหายเร็ว และลดลงอย่างรวดเร็วด้วย ในส่วนของสบคได้ปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ อุดรธานียังคงอยู่ในพื้นที่ควบคุมสีส้ม และมีพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้า เฉพาะพื้นที่อำเภอเมือง ซึ่งฉีดวัคซีนไปได้แล้ว เก้าสิบหกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้อุดรธานีได้ปรับมาตรการ คือ หนึ่ง ให้ Work from Home มีไปถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสอง ขอความร่วมมือให้ร้านอาหารที่ผ่านมาตรฐานชาพลัส ขายเครื่องดื่มเหล้าเบียร์ในร้านได้ถึงเวลา สามทุ่มไปก่อน เพื่อประเมินสถานการณ์ เพราะว่าตัวเลขติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานียังคงสูงอยู่ ยังไม่ให้ขายถึงเวลา ห้าทุ่ม สาม ปรับลดนิยามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สี่ ปรับลดมาตรการผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้กักตัว เจ็ด วัน สังเกตตัวเอง สาม วัน ส่วนการเปิดเรียนชั้นอนุบาลและประถมยังไม่อนุญาต เพราะยังมีการติดเชื้อในอัตราที่สูงจึงเสนอให้คณะกรรมการพิจารณางดเรียนออนไซต์นักเรียน ประถมอนุบาล ศูนย์เด็กเล็ก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ซึ่งคณะกรรมการการศึกษาเสนอว่าอยากให้พิจารณาเป็นพื้นที่ เพราะบางพื้นที่ไม่พบการติดเชื้อ หรือมีการติดเชื้อที่ต่ำมาก ให้พื้นที่เหล่านั้นเปิดเรียนได้ เพราะที่ผ่านมาเด็กอนุบาลและเด็กประถมไม่ได้เรียนในสถานศึกษา เกรงจะมีปัญหาคุณภาพเด็กแพทย์หญิงฤทัยวรรณวินิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีกล่าวว่าเปอร์เซ็นต์ของการติดเชื้อในเด็กเพิ่มขึ้น เป็นการติดจากผู้ปกครอง ซึ่งผู้ปกครองติดจากนอกบ้าน ขณะที่โรงพยาบาลกำลังปรับเปลี่ยนการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อให้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ส่วนบ้านที่ยังสถานที่ไม่พร้อมก็ต้องมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้มีมากกว่า สามสิบ ราย เป็นเรื่องใหม่ที่ต้องติดตามว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การงดเรียนออนไซต์ของเด็กไปจนถึงสิ้นเดือนน่าจะเหมาะสมที่สุด